สวัสดีครับทุกๆคนพบกับฟิวอีกแล้วนะครับ ทุกๆคนคงทราบกันอยู่แล้วว่าภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีสิ่งดีๆนะครับทำให้คนเนี่ยตื่นตาตื่นใจกันเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้นะครับฟิวจะทุกคนเนี่ยมารอบรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ด้วย สาม ร้านเด็ดย่านบ้านสมเด็จนะครับ ซึ่งร้านเด็ดที่ฟิวเนี่ยจะนำเสนอทุกคนเนี่ยมีร้านอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย สำหรับร้านแรกของเรานะครับก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจันนั่นเอง ซึ่งร้านนี้นะครับขึ้นชื่อเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ซึ่งเรานะครับได้สั่งนี่เลยเป็นเส้นเล็กนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะร้านเนี้ยคนจะเยอะมากนะครับ ซึ่งคนเนี่ยอยู่ชั้นล่างหมดเลย เราก็เคยขึ้นมาชั้นบนนะครับ มาลองชิมกันดีกว่าครับ อืม บอกเลยครับว่าตับของเขาเนี่ยอร่อยมาก น้ำซุปนะครับเข้มข้นถึงใจมากๆเลยอืมทุกคนนะครับต้องมาลองชิมเลยนะครับ เอาละครับหมดไปแล้วนะครับสำหรับร้านแรกร้านต่อไปเนี่ยจะเป็นร้านอะไรเนี่ยเราไปชมกันเลยนะครับ เอาละครับมาถึงร้านที่สองแล้วนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เด็กบ้านสมเด็จนะครับ ต่างก็มาซื้อกันนั่นก็คือร้านวิภากาแฟโบราณนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเหมาะมากเลยกับสภาพอากาศที่ร้อนมากๆนะครับ ในช่วงนี้มาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยได้สั่งน้ำอะไรไปนะครับ เอาละครับเราก็ได้มาแล้วนะครับนี่ก็คือน้ำโกโก้นั่นเองเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม หอมหวานนะครับโกโก้เนี่ยรสชาติเข้มข้นมากๆเลย อืมของคาวก็ผ่านมาแล้ว เครื่องดื่มก็ผ่านมาแล้ว เราจะพลาดของหวานไปได้ยังไง เรามาดูกันดีกว่าว่าเด็กบ้านสมเด็จเนี่ยกินของหวานอะไรกัน เราไปชมกันเลย เอาละครับมาถึงร้านสุดท้ายนะครับก็คือร้านโตเกียวนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยมีจุดเด่นเลยก็คืออยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมากๆเลยซึ่งร้านโตเกียวนี้นะครับเป็นร้านโตเกียวรสเผ็ดนะครับซึ่งนะครับมีไส้เนี่ยที่หลากหลายมากเลยและอิสลามนะครับก็สามารถทานได้ด้วย เอาละครับเราก็ได้มาแล้วนะครับขนมโตเกียวของเรานะครับซึ่งเราเนี่ยสั่งเป็นไส้หวานมานะครับเรามาลองชิมเลยดีกว่า อืม แป้งกรอบมากเลยนะครับแล้วไส้เนี่ยก็ไม่หวานจนเกินไปด้วยรสชาติเนี่ยกลมกล่อมกำลังพอดีเลยใครไม่ซื้อเนี่ยถือว่าพลาดมากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามร้านเด็ดในย่านบ้านสมเด็จที่ผมนั้นได้นำเสนอทุกๆคนไปแต่ว่าร้านเด็ดเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทุกๆคนเนี่ยต้องมาเห็นนะครับด้วยตาของตัวเองต้องมาชิมด้วยตัวเองนะครับถึงจะได้รู้ว่าบ้านสมเด็จเนี่ยยังมีร้านเด็ดๆอีกเพียบเลยสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ